ทำไมมัน ไกลขนาดนี้วะ ไป ทำไมเริ่มไอตอนเช้านะไม่ใช่ ถ้าเป็นผมฟาร์มรอบ นะผม ปรับไม้ก่อน จะฟาร์มรอบนอกรอบไปข้างนอก อย่างไรวะ ว่าจะไม่ใช้ปืนไป โคตรเบื่อกับ โอดวะโอแท้ แม่งตายยากซะเหลือเกิน แต่ว่าถามมันแรงพอไหมแรงพออยู่แล้วแหละ ก็ฝากรอบก่อน รอบเสร็จแล้ว โว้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  สิ่งนี้เป็นโลแล้วก็จะยิง ไปเข้าหัว แล้วมันดันฉลาด ผมไม่ได้แหมผมจะให้มันทุบประตูเป็นรูแล้วก็ยิง แต่มัน อะไร ก่อนนะ เจ้าเฝ้าอีอะไรอยู่ แต่ว่า จะลองใช้กระบองเดี๋ยวผมจะใช้กระบองทุบละ ใช้ปืนไฟ ไม่คุ้มต่อกัน ไปซื้อ แร่ ก็ขับ ครับ ใครอ่ะ เป็นสองตัว ต้องใช้นี่ของเขา แล้วก็สู้แบบนี้ก่อนเลยรูท อุ้ย มือยาว มือยาวหรอ ได้ ยาเข็มนี่ <laughs> ได้ ไปมาด้วย เดี๋ยวเราต้องเกิดใช้ปืน เอาตรงไหนมาคุ้มวะ เปิดประทัดไว้ทำไม จริงๆก็อยากได้กระบองไฟฟ้า บ้านของครอบครัว คน ฝ่ายนี้น่าจะ เขาคงที่แต่ละบ้านหลังนี้ ยกไหม ทางขึ้น เฮ้ยงั้น ปลาตุ แสดงว่าครอบครัวนี้เสบียงมาซ่อนอย่างบนหลัง ใช่ มันมาเดินเต็ม ตายขนาดนี้ใช่ไหม กระดูกพัน อันนี้ กิ๊กกิ๊กคิวคิวคิว ทีละตัวนะ บอกให้ ปลา อุ้ยสองแปด หนึ่ง สอง แปด เจอกันในคลิปหน้าในการฟาร์มข้างหน้า